สวัสดีค่ะ เศร้าอีก เผยข้อความสุดท้ายดาราสาวก่อนเสียชีวิต ข่าวเศร้าช็อกวงการบันเทิงเกาหลีใต้เมื่อนักแสดงสาวมากฝีมืออีซอยี ได้เสียชีวิตลงอย่างกะทันหันเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ในวัยเพียง สี่สิบสาม ปี แต่เพิ่งมีการเปิดเผยข่าวออกไปอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมา สร้างความตกใจและเสียใจให้กับแฟนคลับและเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างมาก การจากไปของอีโซยี ได้รับการยืนยันจากผู้จัดการส่วนตัวซงซอบิน ที่โพสต์ข้อความผ่านบัญชีโซเชียลมีเดียของเธอว่าสวัสดีค่ะ นี่คือผู้จัดการนักแสดงอีซอยี ซงซอบินค่ะ พี่สาวที่สดใสสวยงามและใจดีของเราได้กลายเป็นดวงดาวบนฟ้า เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า พร้อมกับข้อความนี้เธอบอกลาพวกเราไป พร้อมเสริมว่าเราทราบดีว่าข่าวนี้จะทำให้ทุกท่านตกใจและเสียใจอย่างมาก แต่โปรดภาวนาให้เธอได้พักผ่อนอย่างสงบในสถานที่ที่สวยงาม สำหรับผู้ที่สงสัยว่าตอนนี้เธออยู่ไหนโปรดติดต่อฉันโดยตรง และปิดท้ายด้วยว่าฉันโพสต์ข้อความนี้ในนามของคุณแม่และคุณพ่อของเธอค่ะ อย่างไรก็ตามสาเหตุการเสียชีวิตของอีโซยียังไม่ได้ถูกเปิดเผย ก่อนหน้าการประกาศข่าวเศร้าโพสต์สุดท้ายบนโซเชียลมีเดียของอีโซยี ได้รับความสนใจอย่างมากด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความคิดถึงและความรู้สึก เธอได้แชร์วิดีโอเพลงที่ถ่ายทำในแสงธรรมชาติ พร้อมคร่ำครวญว่า พร้อมคร่ำครวญว่าฉบับดั้งเดิมหายไปอย่างลึกลับ โดยมีข้อความว่าพี่คะ พี่เอาไปกับพี่ด้วยเหรอ ขอบคุณที่รักษาวันเวลาที่รุ่งโรจน์ของฉันได้อย่างสวยงาม พร้อมทั้งขอบคุณผู้กำกับยอนจินซิกและทีมงาน และปิดท้ายด้วยวิดีโอภาษามือประกอบเพลง Cannot Say a Word ของ แอล เอ Park พี ดี ในแคปชั่นนั้นยังระบุอีกว่า นี่ผ่านมา แปด ปีแล้วนะ และเช่นเดียวกับตัวตนที่สดใสของฉันในตอนนั้น วันนี้ฉันก็คิดถึงพี่มาก รายงานตัวอย่างเงอะงะ โพสต์นี้ลงก่อนการจากไปของเธอไม่นานสื่อถึงความทรงจำ ถึงคนที่เธอรัก ที่เธอปรารถนาจะเจอ ซึ่งยิ่งเพิ่มความเศร้าให้กับข่าวการจากไปของเธอ อีซอยีเป็นที่รู้จักจากการเปิดร้านดอกไม้ ซึ่งเธอกำลังวางแผนจะย้ายเปิดร้านใหม่ในเดือนกันยายนนี้ และเธอยังมีผลงานแสดงในซีรีส์อย่าง ที วี เอ็น หรือ The Divorce Insurance อีโซยีเกิดในปี หนึ่งเก้าแปดสอง จบการศึกษาจากภาควิชาเช็กสโลวัก มหาวิทยาลัยภาษาต่างประเทศฮันกุก และกำลังศึกษาระดับบัณฑิตศึกษาจากมหาวิทยาลัยแห่งปูซาน เข้าสู่วงการแสดงในปี สองพันสิบสี่ กับละคร เอส บี เอส เรื่อง แชงแดมดองสแกนดัล และมีผลงานภาพยนตร์อาทิ Scarlet Innocence Killing Romance รวมถึงละคร The Divorce Insurance ตลอดชีวิตการทำงานของเธอ ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ